สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้ จะสอน Zipgrade ต่อไปจาก ครั้งที่แล้วนะคะ Zipgrade ครั้งที่แล้วก็คืออัพรายชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เหลือจากขั้นตอนที่ยิงข้อสอบอันนี้ อันนี้ต้องมีอุปกรณ์นะคะก็คือ เป็น ตัวยิงจะเป็นมือถือก็ได้นะคะ ระบบอะไรก็ได้ แล้วก็ มีไว้ตรวจทานที่โน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องมันก็น่าจะโอเคนะคะ ต่อไปขั้นตอนการนำข้อมูลออกนะคะ นำข้อมูลออกจาก ในโปรแกรม Zipgrade นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราเรานำข้อมูลออกยังไงนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเข้าไม่ได้ก็คือลืม password นั่นแหละนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็เรียบร้อยนะคะก็คือ ของเราเราเราซื้อไว้เรียบร้อยนะคะทุกคนซื้อลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ให้มาดูการ ทำนะคะ การทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ ก็คือจะเป็นห้องเรียนอาชั้นนะคะ ชั้นป ห้า นะคะ ในมือถือของเราเนี่ยเราสร้างเป็น ตัว วิชาเรียบร้อยแล้ว สแกนข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ มันจะบอกว่า เราสแกนข้อมูลไปกี่คนแล้วอะไรยังไงนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้เวลาเราเอาข้อมูลออกนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ การเอาข้อมูลออกจากตัวนี้นะคะ ก็ อย่างแรกเลยเราก็ไปที่วิชานี่แหละก็คือตัวนี้นะคะ คณิตศาสตร์นะ สมมุติว่าเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ตอนนี้ก็คือวิชาคณิตมันจะบอกนะคะ ตอนที่ เราตรวจเนี่ยว่าเราเลือกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ number อ่าเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ อ่าวิธีการออกก็คือคลิกตรงนี้นะคะ ได้สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ แบบ พี ดี เอฟ นะคะ แต่เราอยากได้เป็นตัวนี้นะคะ จริงๆเราสามารถคลิกได้เป็น custom เอ่อตัว custom ตรงนี้ได้นะคะ แต่แอดจะเลือกเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้เราก็ได้ ไฟล์ ซี เอส วี เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปิดเนาะ อันนี้เราเปิดเปิดไฟล์มาเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นมันยังเป็นภาษาที่ เป็นภาษาที่เราไม่รู้จักนะคะทุกคน เราก็ไปที่ข้อมูลนะคะ แล้วก็เลือกจากข้อความนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปที่ข้อมูลแล้วก็เลือกจากข้อความนะคะ หลังจากนั้นก็ไปหาไฟล์ที่เราโหลดไว้เมื่อกี้ ก็คือตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เราโหลดไว้นะคะ เนี่ยลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์นะคะนำเข้านะคะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกเป็นมีการ ใช้ตัวคั่นแบบนี้นะคะ เลือกตรงนี้ เป็น Unicode ยู ที เอฟ แปด นะคะ ถูกแล้วเนาะ ตรงนี้ให้ใส่เป็นจุลภาคด้วยเพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่มันจะได้แยกหน่วยให้เราชัดเจน อ่า ต่อไปตรงนี้ก็เป็นทั่วไปเสร็จสิ้นนะคะ บอกสร้างแผนงานใหม่ไหมอ่า โอเคนะคะ แล้วก็มาเป็นภาษา ไทยแล้วนะคะ นี่คือการเอาข้อมูลออกใน Zipgrade นั่นเองนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ เป็นการนำข้อมูลออกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ทุกคนฝากด้วยค่ะ